เรียนท่านคณะกรรมการ คณะครู และผู้ชมคลิปวิดีโอนำเสนอผลงานชิ้นนี้ทุกท่าน กระผม นายปิยณัฐกองสุข ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภท การจัดกิจกรรมค่ายโครงการสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบ N W K Model ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาเศรษฐกิจบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ด้วยเหตุนี้ผู้จัดทำผลงานจึงคิดค้นนวัตกรรมตามวงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ ถ่ายทอดความรู้ของศาสตร์พระราชาไปสู่นักเรียน ให้นักเรียนได้นำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข วัตถุประสงค์ เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ เพื่อสร้างนวัตกรรมในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน ผู้จัดทำผลงานได้ศึกษาทฤษฎี Constructivist ซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญคือผู้เรียนเป็นผู้สร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นเองอย่างกระตือรือร้น แทนการรับฟังและการซึมซับจากครูผู้สอนเพียงอย่างเดียว ผู้เรียนจะเป็นผู้คิดค้นความคิดของตนเอง ด้วยการหลอมรวมความคิดหรือข้อมูลใหม่ที่ได้รับเข้ากรอบความคิดเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่าย และผู้เรียนได้เรียนรู้และปรับขยายเปลี่ยนเป็นความรู้ใหม่ การมีประสบการณ์ตรงที่ท้าทายและน่าสนใจ เพิ่มโอกาสในการสร้างความรู้ตนเองผ่านการลงมือปฏิบัติ โดยมีการดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นวางแผน Network เครือข่ายการเรียนรู้ ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมให้กับนักเรียน โดยให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม ได้แก่ผู้บริหาร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และศึกษาหาแนวทางการบูรณาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน การลงมือปฏิบัติ Work การทำงานอย่างเป็นระบบ โดยหลักการความรู้คู่คุณธรรม ที่จะช่วยให้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง และส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น โดยใช้ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้จากประสบการณ์ของทุกคน รวมทั้งความรู้ทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาประยุกต์ใช้ และไปสู่เป้าหมายในการบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การตรวจสอบ Knowledge ความรู้ เป็นการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรม การบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบ N W K Model โดยเมื่อมีการดำเนินงานโครงการอบรมผลิตสื่อสร้างสรรค์เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงเสร็จสิ้นแล้ว จะมีการประเมินผลโดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อประเมินผลนักเรียนว่ามีความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการแสดงออกทางผลงานภาพยนตร์สั้นเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง การสะท้อนผล โดยศึกษาปัญหาอุปสรรคจุดบกพร่องที่ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไข ในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การนำนวัตกรรมไปปรับปรุงพัฒนา และเผยแพร่สู่สาธารณชน ปัจจัยความสำเร็จ ด้านบุคคล ผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้เรียน ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นอย่างดี ด้านองค์กรหน่วยงาน หน่วยงานภายนอกได้เข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนงบประมาณ และประสานงานวิทยากรในการจัดกิจกรรมได้แก่ บ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดสุรินทร์ เทศบาลตำบลผักไหม และสภาเด็กและเยาวชนตำบลผักไหม ด้านชุมชน ผู้ปกครองส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดี การเผยแพร่ มีการเผยแพร่นวัตกรรมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนหนองแวงวิทยาคม มหกรรมวิชาการสวมสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสื่อออนไลน์ รวมถึงกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหา การทุจริตคอร์รัปชันในการอบรมหลักสูตร Y Strong เครือข่ายผู้นำเยาวชน นวัตกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจังหวัดสุรินทร์ รางวัลการแข่งขันประกวดภาพยนตร์สั้นหัวข้อ ไม่ดื่มไม่สูบไม่เสี่ยง รายการยังสุขยังไม่เสี่ยง อวอร์ดครั้งที่สอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ